ช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวความหวานหวานของคู่นี้ค่ะพี่เป็กกี้ ศรีธัญญากับพี่ถากูลนะคะ
ค่ะ
เขาเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วคุณเนี่ยค่ะ
เออเป็นกระแสเลยนะเนี่ย
เป็นกระแสเพราะว่าคลิปนี้ถูกแชร์กันในโซเชียลแล้วก็ถูกพูดถึงมากเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
พี่ถากูลเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์ซื้อรถตู้ที่พี่เป็กกี้อยากได้ซื้อมาเซอร์ไพรส์แบบโอ้โหตกอกตกใจกันไปเลยเซอร์ไพรส์ของจริงอะค่ะคุณ
ค่ะ
งานนี้พี่เป็กกี้ก็เลยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าโอ้ยวันนั้นนะตื่นเต้นสุดๆเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เป็กกี้เนี่ยเขาเคยอ้อนแฟนมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยอ้อนมา3 ปีอะก็ไม่สำเร็จแต่จู่ๆพี่ถาเขาก็จัดให้พี่เป๊กจะดีด้าขนาดไหนนะคะแล้วก็จะจัดการอะไรตอบแทนแฟนใจดีคนนี้มาฟังกันชัดๆเลยจ้า
หอ อืม
3 ปีผ่านไปแล้วก็ยังไม่ได้รับการอนุญาต ทุกครั้งที่ไปดูก็จะเป็นการหลอกลวง อันนี้ก็ไปดูมาด้วยกัน แล้วก็คิดว่าคงเป็นเหมือนเดิมอีกแหละ ให้กลับบ้านเร็ว พอกลับบ้านเร็วก็บอกเธอเธอดูดิอะไรอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็เห็นรถว่าเฮ้ยมีรถสไลด์แล้วก็มีรถเอาผาดไปส่งแล้วก็แบบเอ้ยของฉันเหรอดีใจมากเลย ทุกอย่างเลยค่ะในชีวิตของเป๊กเวลาเราทำงานด้วยกันเราเป็น partner กันเป็นชีวิตคู่กันต้องปรึกษากันถ้าแฟนไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อเช่นเดียวกันเวลาคุณฐาจะซื้ออะไร
ค่ะ
ถ้าเป๊กไม่อนุญาตคุณฐาก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อ
ให้รางวัลอะไรคุณฐาคะ
<laughs> ก็ให้จุ๊บไปทีนึงขอบคุณมากที่อนุญาตไม่รู้สิคะไม่สวยแต่ว่าอร่อย
ชอบตรงแบบ
โอ้
ไม่สวยแต่ว่าอร่อย
ชนะอ่ะรู้สึกว่าพี่เป็กกี้พูดเมื่อกี้แบบชนะคนทั้งโลกอ่ะ
ชนะ คือ หน้าตาพี่เป๊กแบบ
อืม <laughs> ยอมแล้วนะคะ
ค่ะยอมแล้วค่ะยอมแล้วยอมให้เป๊กนะยอมจริงๆเราสองคนข้าน้อยขอคารวะ
ใบตองอาจจะได้เป็นรถบรรทุกก็ได้นะในอนาคตใครจะไม่รู้
รถขนหมู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะดูพี่เป็กกี้ไปเป็นตัวอย่างแล้วกันนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงทั้งคู่ก็เก็บเงินกัน
ค่ะ ใช่คู่นี้เขาขยันถูกต้องขยันมากจริงๆ
ใช่แล้วนะคะ